พี่ เราถูกรางวัลที่
พ่อฆ่าแม่เหรอ ทำยังไงดี แม่คะ หาพ่อเจอยังคะ แม่คะ แม่ ทำไมไม่ตอบหนูล่ะ
นิชา หนูเดินลงมาทำไมลูกเดี๋ยวก็ตกบันไดหรอก
เห็นแม่บอกจะบอกข่าวดีให้พ่อรู้ หนูก็เลยลงมาดู แล้วแม่ไปไหนเหรอคะ พ่อเห็นแม่ไหม
นั่นน่ะสิ พ่อกลับมาก็ไม่เห็นแม่แล้ว เดี๋ยวหนูไปรอแม่ในบ้านก่อนละกันนะ เดี๋ยวพ่อจะไปตามหาแม่เอง พ่อก็อยากรู้ว่าแม่มีข่าวดีอะไรจะบอกพ่อ เดี๋ยวหนูรอพ่อกับแม่ที่นี่ก่อนนะลูกนะ ถ้าหนูง่วงก็นอนก่อนได้เลยนะครับ
ค่ะ
เฮ้ย มันไหนวะ อย่าคิดนะเว้ยว่าจะหนีพ้น <laughs> บิวตี้ ฉันรู้ว่าเธออยู่แถวนี้ รีบๆออกมาเถอะนะ ถ้าไม่อยากให้ลูกเป็นอันตรายไปมากกว่านี้ บิวตี้ มันหนีไปไหนของมันวะ
หน่อยนิดเดียว
เสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้ว
นิกกี้ฝากดูแลนิชาด้วยนะ อย่าให้ไอ้หนึ่งมันมาทำอะไรนิชาได้เด็ดขาด
ได้เลยพี่บิวไว้ใจผมได้ เดี๋ยวผมดูแลนิชาเอง งั้นระหว่างนี้ พี่บิวพักผ่อนตรงนี้ก่อนก็ได้นะ
ทำไมพ่อต้องทำแบบนี้กับแม่ด้วยล่ะ ทำไงดีเนี่ย
พ่อหาแม่ไม่เจอลูกโทรไปก็ไม่รับสาย สงสัยไปบ้านยายนก เดี๋ยวพ่อขอไปตามหาแม่ก่อนนะ ระหว่างเนี้ย เดี๋ยวพ่อให้พี่พยาบาลเข้ามาดูแลหนูแล้วกัน
ค่ะ
เป็นบ้าอะไรของเธอเนี่ย
ก็แม่นั่งเกะกะขวางทางฉันนี่ ฉันก็แค่เคลียร์ทางเดินให้มันโล่งๆ ทำไมหรอ ทนไม่ไหวเหรอ ถ้าแค่นี้ทนไม่ไหว ก็ออกไปจากบ้านฉันซะสิ
บ้านของเธอที่ไหน นี่มันบ้านลูกชายฉันนะ
บ้านลูกชายของแม่ก็คือบ้านของฉันนั่นแหละ แม่อย่าลืมนะว่าการก็เป็นผัวฉัน แล้วก็เป็นผัวที่รักเมียมากๆด้วยสิ
หนึ่งผู้หญิงชั้นต่ำ
อุ๊ย ขอโทษทีนะแม่ ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ช่วยกวาดไปให้หน่อยละกันนะ
คุณคะ ฉันขอถามอะไรหน่อยสิ เห็นป้าแก่ๆใส่เสื้อสีเขียววิ่งผ่าน
แล้วแบบนี้เมื่อไหร่มันจะเสร็จ แล้วเธอก็ฝาดเอาเองก็แล้วกัน ฉันไม่ฝาด
แม่กวาดอยู่แม่ก็กวาดต่อไปสิ ฉันจะดูละคร
เธอไม่ฝาด ฉันก็ไม่ฝาด
แม่กวาดเดี๋ยวนี้ เพราะว่าเดี๋ยวการจะกลับมาถึงบ้านแล้ว ถ้าการเห็นว่าบ้านไม่สะอาด การก็ต้องมาว่าฉันสิ
ก็ดีสิก็มันจะได้รู้ไง ว่าเธอเป็นคนยังไงปล่อย
อุ๊ย แม่เป็นอะไรมากไหมคะ
ขาฉัน ขาฉัน
แม่
แม่คะ
แม่ครับ นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
การรีบพาแม่ไปโรงพยาบาลเร็ว เมื่อกี้ไอซี่กวาดบ้านอยู่อะแล้วแม่ก็ลื่นตกบันไดลงมา
อีตอแหล
ไปเถอะแม่ไป
ค่อยลุกนะคะแม่
ค่อยๆลุกนะครับ ดีนะครับที่รอบนี้ไม่เป็นไรมากอะ แม่คราวหลังเนี่ยถ้าจะเดินอะไรก็ระวังหน่อยนะเข้าใจไหม
การคุณทำงานมาเหนื่อยๆอะค่ะ ขึ้นไปพักผ่อนดีกว่า เดี๋ยวไอซี่ดูแลแม่เอง
ก็ดีคุณ วันนี้ทำงานมาเหนื่อยทั้งวันเลย ขอบคุณนะ
ค่ะ แม่ แม่ไม่ต้องคิดที่จะพูดอะไรกับการหรอกนะ เพราะว่ายังไงการอ่ะเขาก็เชื่อเมียดีเด่นอย่างฉันอยู่แล้ว เสียใจด้วยนะ แขนยังใช้งานได้อยู่นี่ ก็เข็นตัวเองเข้าบ้านไปซะ ไป ไป เร็วกว่านี้ ทำอะไรอยู่คะ ยังไม่ไปทำงานอีกเหรอ
พอดี แม่เขาอยากกินน้ำผลไม้ปั่นนะครับ ผมก็เลยว่าจะทำให้ก่อนออกไป แต่ว่าคุณมาพอดีเลยฝากหน่อยนะ เดี๋ยวผมออกไปทำงานก่อน
ลำบากกุย ค่ะ ได้สิคะ คุณรีบไปทำงานเถอะค่ะ
ได้ ขอบคุณนะ
ค่ะ น่ารำคาญชะมัด แม่ก็ไม่ใช่แม่กูทำไมจะต้องมาดูแลด้วยเนี่ย อีแก่พันหลา อยู่ไปก็เป็นภาระ เดี๋ยวฉันจะจัดมือมรณะให้แม่สามีกันแล้วกัน